ผมคงไม่ต้องแปลภาษาหมาเป็นภาษาคนเนาะ มันจะดูไม่สุภาพ เดี๋ยว YouTube เขาจะแบนช่องผมเอา <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องรู้ไหมว่า ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนมีเหตุผลของมันเสมอ ก่อนที่ทุกอย่างจะออกมาเป็นผล ไม่ว่าผลนั้นจะเป็นผลดี หรือว่าผลร้ายก็ตาม มันก็เริ่มมาจากเหตุที่เราทำเหตุที่เราปลูกนั่นแหละ ดังคำพระที่ได้กล่าวเอาไว้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่แล้วก็มักจะมีคนแย้งเสมอว่า ทำดีไม่ได้ดี มีที่ไหน เอ้ยไม่ใช่ ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ใครจะเลือกปฏิบัติ แต่สำหรับผมนะ ผมเลือกทำดีเอาไว้ก่อนจะดีกว่า เพราะมันดียังไงล่ะ มันไม่เสียหาย จริงไหมล่ะ เออ เอาดิ เออ และช่วงชีวิตที่ผ่านมาของผม ผมอาจจะทำดีกับใครบางคน และอาจจะเผลอทำชั่วกับใครบางคนเช่นกัน อาจจะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม หากไม่ถูกใจใคร ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ทุกๆท่าน และที่สำคัญผมเชื่อว่า ผลของกรรมดีและกรรมชั่ว สักวันมันจะออกผลของมันมาเอง ไม่ช้าก็เร็ว คอยดูสิเอออ้าว เอ๊ะ วันนี้ผมมาอารัมภบทเหมือนจะตัดทางโลกหนีไปบวชเข้าถ้ำเข้าป่า เข้าหาทางธรรมอย่างนั้นแหละ ไม่นะ ไม่ไม่ ผมยังมีกิเลสอยู่ ยังมีความรู้สึกเหมือนปุถุชนทั่วๆไป ยังมีความรู้สึกรักโลภโกรธหลงอยู่เลย หัวใจมันยังอ่อนนุ่มอยู่นะ ยังมีความรู้สึก จริงๆนะที่กล่าวมาข้างต้น ก็เพราะว่ามันมีเรื่องเรื่องหนึ่งมันมากระทบกระเทือนจิตใจของผม ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนี่แหละ ก็ลองมาฟังกันหน่อยนะ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง เออ ก็เรื่องเมื่ออาทิตย์ก่อน ในเช้าของทุกๆวันก่อนที่ผมจะขับรถไปทำงาน มีสิ่งหนึ่งที่ผมต้องทำเป็นกิจวัตรก็คือ เอาขยะรายวันไปทิ้งรายเดือน เฮ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ ผมเอาขยะไปทิ้ง ขยะในบ้านไปทิ้งใส่ถังครับ โอ้ยทำไมมันยากเย็นขนาดนี้ เออ เรื่องง่ายๆนะ เออ และทุกๆครั้งนะครับ ผมจะเอาขยะไปทิ้ง ผมก็จะยืนอยู่ห่างๆจากถังขยะโดยประมาณหนึ่ง แล้วก็จินตนาการว่าตัวเองเป็นนักบาสรูปหล่อ ยืนอยู่ตรงแป้นบาส แล้วทำท่าเดาะเปาะเปาะเปาะ แล้วก็ชูดขยะฟิว จุบลงถังเป็นอันเรียบร้อย แต่เมื่อเช้า ผมน่ะก็ไปทิ้งขยะเหมือนทุกๆวัน เหมือนทุกๆครั้งที่ผมทำแต่วันนี้ผมก็เดาะเดาะเดาะแล้วก็ชูดขยะฟู โบ๊ะ <laughs> งานนี้มันไม่ลงถังแต่ว่า ผมเล็งผิดไปนิดหน่อยนิดเดียวเอง ขยะมันไม่ลงถังนะขยะเจ้ากรรมมันดันไปลงหัวเจ้าดำ หมาขาโหดหมาข้างบ้านของผมนี่แหละ มันชอบมานอนแถวแถวถังขยะประมาณว่าถังขยะข้าอย่าแตะเออมันคอยเห่าคอยหอนเวลาคนเอาขยะมาทิ้งมันหวงถังขยะของมันไม่รู้จะหวงทำไมไม่รู้ว่ามันเกิดเป็นเทศบาลหรือยังไงเก็บมันก็ไม่ได้เก็บมีแต่ทำให้เลอะเทอะเฝ้าถังขยะอย่างเดียวเลยแต่มันก็มีเจ้าของนะเออ แล้วหลังจากที่ขยะเจ้ากรรมลอยไปโดนหัวเจ้าดำมันก็รู้สึกมึนงงอยู่พักนึงแต่พอมันตั้งหลักได้มันก็เหลียวซ้ายมองขวามองไปมองมาไม่เจอไม่เจอใครมันเจอผมคนเดียว <laughs> แล้วมันก็อนุมานคิดเอาเองว่าผมนี่แหละเป็นคนโยนขยะใส่หัวมันก็จริงอ่ะถูกต้องผมโยนใส่ถังขยะแต่พลาดไปโดนหัวมันเออไม่ได้ตั้งใจนุ้ยเฮ้ย และพอมันรู้ว่าผมเป็นคนโยนขยะใส่หัวมันมันก็โกรธผมสิโกรธผมเอาจริงเอาจังเลย แทนที่ผมจะเอาขยะใส่ถังแต่ผมดันโยนไปใส่หัวมันเหมือนกับว่าผมไปหยามเจ้าถิ่นอย่างนั้นแหละมันจึงเห่าเอาเรื่องผมตะคอกใส่ผมเหมือนประมาณว่ากำลังด่าผมอย่างนั้นแหละด่าอย่างสาดเสียเทเสียก็มีปานมันเห่าอย่างนี้นั่นน้องมันเห่า มันเห่าเอาเป็นเอาตายแล้วด้วยผมคงไม่ต้องแปลภาษาหมาเป็นภาษาคนเนาะ มันจะดูไม่สุภาพเดี๋ยว YouTube เขาจะแบนช่องผมเอา <laughs> ไม่แปลไม่แปลไม่ทานสเลดนะครับไม่เอา <laughs> ด้วยความตกใจผมกระโดดหนีมาตั้งหลักนิดนึงนิดเดียวไม่ไกลจากตรงนั้นสักเท่าไหร่ก็ประมาณ เจ็ดแปด เอง ไม่ใช่ฟุตนะแต่เป็นระยะของเมตรอะปลอดภัยไว้ก่อนสิเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันงับแข้งงับขาเอาใครจะรับผิดชอบจริงมากเออผมไม่ได้กลัวมันหรอกโถกลัวที่ไหนมาเด้โอ้เออ เออผมลืมเล่าไปว่าเจ้าหมาดำตัวนี้มันมีรูปร่างลักษณะอย่างไรนะ จะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันว่าตัวมันใหญ่ประมาณไหน เจ้าดำมันเป็นหมาพันธุ์ผสมระหว่างร็อตไวเลอร์กับหมาพันธุ์ทางพันธุ์ไทยบ้านเรานี่แหละ แต่แต่ผมไม่รู้ว่าพ่อมันหรือแม่มันเป็นร็อตไวเลอร์ป้าข้างบ้านแกเอามาเล่าให้ฟังว่าแกเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่มันยังเล็กเจ้าของมันเป็นคนเพาะเลี้ยงพอพันธุ์มันไม่สมบูรณ์ก็เอามาปล่อยวัดปล่อยวาตามวัดตามวาเป็นภาระของพระไปเออ นะโอ้โหใจโคตรดีเลยไม่เอาไม่เอา จริงๆแล้วตัวมันก็ใหญ่เอาเรื่องอยู่นะมันมีนิสัยค่อนข้างหวงอาณาเขตหวงเจ้านายหวงแม้กระทั่งถังขยะเออที่สำคัญมันมีนิสัยเหมือนเจ้านายมันเป๊ะเลยเออเอาดิ ก็เหมือนป้าข้างบ้านผมนี่แหละเพราะป้าข้างบ้านผมเป็นเจ้าของของหมาตัวนี้ไงล่ะ ป้าข้างบ้านผมแกเป็นญาติห่างๆของยอดนักสืบตัวจิ๋วโคนันยังไงล่ะและเป็นญาติของหม่อมท่านหนึ่งเออขึ้นต้นด้วยถนัดอะไรนี่แหละแต่ป้าข้างบ้านของผมเขาก็ถนัดเหมือนกันที่แน่ๆสุดๆเลยนะเขาถนัด มากเลยครับ <laughs> และพฤติกรรมเจ้าดำนะก่อนหน้าเนี้ยมันจะมาด้อมด้อมมองมองผมที่หน้าบ้านเป็นประจำเลยไม่รู้มาทำไม มันมาด้อมมองมองมองเวลาผมคุยกับใครไปไหนมาไหนเดินตามอยู่ห่างๆเลยนะเหมือนเป็นนักสืบคนนั้นก็มีปานเวลาผมคุยงานกับใครอยู่หน้าบ้านตรงระเบียงหน้าบ้านมันจะมาแอบฟังตรงพุ่มไม้อันไม่ไกลนักหูตาไวขนาดผมย่องเข้าบ้านตัวเองนะแอบค่อยๆย่องย่องย่องมันยังแอบตามมาเห่าข้างบ้านผมนะ ทำให้ผมตกใจเล่นซะอย่างนั้นไม่รู้จะจองเวรจองกรรมกันไปถึงไหนโธ่ไอ้ดำนี่แม่เอาเรื่องเว้ย เอานอกเรื่องมาสักไกลเลยกลับไปที่ถังขยะเหมือนเดิมอีกรอบนะเออ หลังจากที่ผมวิ่งมาตั้งหลักได้ไม่ไกลนักผมก็มองซ้ายแลขวาหาอาวุธป้องกันตัวสิวะแม้นก็โดนหมากัดขาหัวสิเออหลังจากที่ผมวิ่งมานะก็มองหาแล้วมีอาวุธให้กูถือได้จับไหมวะงั้นแย่แน่ๆเลย เพราะครั้งนี้ดูเหมือนมันจะโกรธจริงหน้าตาดุดันมากเลยมันเห่าเสียงดังมากแยกเขี้ยวใส่โอ้โหย่างสามขุมมาหาผมเลยนะ น้ำลายฟูมปากเลยนะเออ โอ้โหแบบแบบ แบบมันโกรธจริงเว้ยมันโกรธจริงงวดนี้ละไม่ไหวเลยเว้ยมาแบบระยะประชิดตัวผมเลยนะพอดีผมเหลือบไปเห็นไม้ท่อนหนึ่งเป็นไม้ไผ่กำลังงามเหมาะมือมากผมก็รีบคว้าสิวะมากวัดแกว่งไปมาเหมือนนายจันหนวดเขี้ยวลำดาบเพื่อกำราบศัตรูอยู่หน้าค่ายบางระจันก็มีปาน <laughs> พอเจ้าดำเห็นผมลำดาบอย่างเอาจริงเอาจังมันก็จึงหยุดชะงักเออไม่กล้าเข้ามาหรอกเพราะผมมีอาวุธ <laughs> แต่มันก็ยังไม่ถอยนะมันยังเห่าผมยังต่อเนื่องแล้วค่อยๆมองดูเชิงผมว่าผมจะเอายังไงกับมัน ผมเห็นเจ้าดำเริ่มมีท่าทีหวาดระแวงในความห้าวหาญของผมที่ผมลำดาบไปลำดาบมา มันก็เริ่มถอยแล้ววะเอานี้ผมก็ได้ใจสิวะผมก็เดินย่างสามขุมก็หามันเลยกวัดแกว่งดาบอย่างเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดาบ กวัดแกว่งไม้อย่างเอาจริงเอาจังเดินย่างสามขุมไปหามันมั่ง <laughs> เออมาดิมาดิมึงเข้ามาดิมึงโดนแน่มึงถ้ามึงเข้ามากูยำมึงแน่กูเอาเละมามาเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับเฮียโอ้โหเล่นกับกูไม่รู้ซะแล้วว่ากูเป็นใคร <laughs> กูเอาจริงนะเว้ยเฮ้ยเออเออส่วนเจ้าดำก็เห่าโต้ตอบอย่างไม่ลดละ แต่ท่าทางเหมือนจะไม่กล้าสู้กับผมไว้ให้เพราะผมมีไม้ไงเราเป็นอาวุธเออเออมันคงไม่อยากเจ็บตัวกันมันมันก็เลยเริ่มถอยเออผมรู้สึกได้ว่าผมกำลังได้เปรียบแล้วก็ฮึกเหิมมากผมกระโดดตีลังกาม้วนหน้าไปสองรอบพร้อมกับกวัดแกว่งดาบคู่ใจเอ้ยไม่ใช่ไม้ไผ่ไปมากวัดแกว่งไปมากวัดแกว่งไปมาพร้อมกวักมือชักเชิญมามาเด้เจ้าดำมาเลยมาเลยมาตีกันต่อ <laughs> แต่แล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงตะโกนมาลับหลัง เอ้ยไม่ใช่ตะโกนมาแต่ไกลจากข้างหลังนะ เสียงว่า เฮ้ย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 ไปกัดกินที่อื่นเว้ยกูจะทิ้งขยะคนอะไรวะกัดก็ได้แม้กระทั่งหมาโธ่เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ผมก็รู้เลยว่า บ้านอีกหลังนึงเขาจะเอาขยะมาทิ้งผมได้ยินเสียงดังกล่าวผมก็เลยหยุดแล้วก็ลุกขึ้นปัดเอาเปิดปัดเนื้อปัดตัวเอาสิ่งสกปรกออกไปแล้วก็แกล้งเดินออกไปจากตรงนั้น ในใจก็คิดว่ากูมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยแม่อายชิบหายเลย นี่แหละนะอารมณ์ชู <laughs> เฮ้ย แล้วผมกับเจ้าดำก็เลิกกัดกันเอ้ยไม่ใช่เลิกทะเลาะวิวาทกันมาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เวลาที่ผ่านมาก็เกือบอาทิตย์เห็นจะได้เหตุการณ์ก็สงบจนมาถึงทุกวันนี้แหละ ไม่มีอะไรตื่นเต้น ไม่มีใครแอบมาดักเห่า หรือดักฟังอะไรทั้งสิ้นเงียบ มันก็แปลกๆอยู่นะ แล้วเมื่อตอนเย็นเนี่ยเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมา ป้าแกมาด้อมๆมองๆอยู่หน้าบ้าน สงสัยจะหวังสืบเรื่องราวชาวบ้านเอาไปเล่าเอาไปเมาอีกแล้วมั้ง แต่ก็ไม่ใช่อย่างที่ผมคิดหรอก ป้าแกมาบอกว่าเจ้าดำตายแล้วมันป่วยตาย ป้าเอาไปฝังไว้ที่โคนไม้ส่วนหลังบ้าน เฮ้ยคิดแล้วก็สงสารมันเว้ย แต่ผมก็เอะใจเอ๊ะป้า หลังบ้านป้าไม่มีสวนนี่มีแต่ทุ่งนาเป็นท้องนาของผู้ใหญ่บ้านเขาแล้วป้าเอาสวนที่ไหนไปฝังให้เจ้าดำนะไปฝังศพเจ้าดำนะสวนที่ไหนป้าบอกมาดีๆนะ ป้าแกก็เลยบอกว่าก็สวนหลังบ้านเฮียนั่นแหละ ยืมหน่อยเอาเป็นสุสานของมันอ้าว อืมเยี่ยมจริงๆเลยป้าป้าข้างบ้านนี่เยี่ยมจริงๆเลย ไหนๆก็ไหนๆละป้าก็ฝังซะเรียบร้อยละถ้าเป็นอย่างนั้นก็เลยตามเลยก็แล้วกันฝังแล้วฝังเลย ไม่ต้องขุดมารื้อฟื้นใหม่ให้มันนอนสงบอยู่อย่างนั้นล่ะเออไปสู่สุคติ เฮ้ย จริงๆก็สงสารและใจหายอยู่นะ สงสารมัน สรุปแล้วเจ้าดำก็จากไปอย่างสงบ จากนี้ไปก็ไม่มีหมาตัวไหนมาแอบฟังเรื่องส่วนตัวของผมอีกแล้ว แต่ที่จะเหงาๆหน่อยก็คือผมเนี่ยแหละเพราะไม่มีใครมาคอยกัดกับผมเอ้ยไม่ใช่ มาคอยกัดกับผมนั่นแหละเออก็จริงก็ถูกขอให้ไปสู่สุคติภพที่ดีจงไปเกิดใหม่เป็นสิ่งที่ดีกว่านี้ชาติภพนี้เถอะเจ้าดำเอ้ย จริงๆแล้วก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะ นี่ขนาดเป็นแค่หมาข้างบ้านนะ ถ้าเป็นคนที่เรารู้จักหรือญาติสนิทมิตรสหาย เราจะรู้สึกเสียใจขนาดไหน ก็จริงตามคำที่กล่าวเอาไว้ว่า เราเกิดมาเพื่อจากกัน ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย ยังไงก็ต้องจากสักวันหนึ่งนะ เรื่องนี้ผมไม่รู้ว่าจะสอนใจใคร หรือจะสอนอะไรใครได้บ้าง แต่ที่แน่ๆ ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ จงทำดีต่อกันเอาไว้เถิด ไม่ว่าจะกับคนหรือจะกับสัตว์ก็ตาม กับใครก็ได้ ผลของการทำดี มันไม่ออกลูกออกผลให้ใครได้เก็บกินหรอกนะจะบอกให้ แต่สุดท้ายแล้ว มันจะผลิดอกบานสะพรั่งในใจของเราตลอดไป เชื่อผมเถอะ มันบานอยู่ในใจของเรา เลสเปกไว้เฮ้ย เจ้าดำ วันนี้หัวเราะไม่ออกเว้ย ไปสู่สุคติภพที่ดีนะ เออ